พรีวิวงบ Q3 แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่หนิง
ได้ค่ะ เมื่อวานมีGroup Analyst Meeting นะคะ ก็เจอผู้บริหาร CP Axtra ที่เราประเมินกำไรไตรมาส 3เนี่ยถือว่าดีนะคะ ที่ถือว่าดีก็เพราะว่าใน 4 ไตรมาสของปีเนี่ย ไตรมาส 3 เป็นไตรมาสที่soft ที่สุด
อืม
นะคะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยโทนเราคาดว่า กำไรดีขึ้น Q on Q นะคะ ก็ประมาณ 6% แตะ 2.4 พันล้าน
ครับ
นะคะ ถามว่าทำไมถึงดีก็มาจาก 2-3 ส่วน ส่วนแรกเนี่ย Same Store Sale Growth เนี่ยดีทั้ง 2 หน่วยงานก็คือฝั่งค้าส่งนะคะ คือที่เราเรียกว่า Makro เนี่ย เราคาดว่า Same Store Sale เนี่ย 2% แล้วก็ฝั่งค้าปลีกเนี่ย 3%
ครับ
นะคะ ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าหุ้นค้าปลีกหลายๆตัวเนี่ย เท่าที่ประเมินมา Same Store Sale ก็ยังติดลบกันอยู่ นะคะ
อืม
ถ้าใครเป็นบวกเนี่ย สภาพเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าโอเคเลย
ครับ
ที่ว่าดีเนี่ยที่เป็นบวกเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันเขา ทั้งคู่เนี่ยขายของกินของใช้ ไม่ได้มีอะไรหรูหราเลย เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะอ่อนแอเนี่ยของเขาก็ยังไปได้เรื่อยๆ นะคะ ตัวที่อีกตัวหนึ่งที่ดี ถือว่าดีแล้วก็ล้อตาม Same Store Sale เนี่ยก็คือ Gross Margin นะคะเราคิดว่าบวกนิดๆ 0.1% เหตุผลก็คือว่าตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วแล้วตัว CP Axtra เนี่ยเขา เน้นอาหารสด
อืม
นะคะต้องเรียนอย่างนี้ว่าสำหรับค้าปลีกเนี่ยการทำอาหารสดเนี่ยทำยาก เพราะ ทำไม่ดีจะมีการขาดทุนนะคะ เพราะว่าของมันไม่สดก็ต้องตัด
ครับ
ออกนะคะ แต่อย่างไรก็ดีใครที่ทำได้ดีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องดีมาก เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเวลาเขาจะไปซื้อของที่ไหนเนี่ยเขาจะคิดถึงอาหารสดเป็นอันดับแรก นะคะ เพราะว่าของอย่างอื่นนี้ทุกคนมีเหมือนกันหมด
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ CPX เนี่ย ทำอาหารสดได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นความสด หรือการมีของที่มากขึ้น selection ที่มากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ draw traffic นะคะทำให้ same store sale growth ดี แล้วเขาก็ปรับ mix อะไรด้วยก็ทำให้ gross margin ดี นะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ กำไรเนี่ยดีขึ้น Q on Q ถึงแม้ว่าจะเป็น low season อีกตัวหนึ่งที่อาจจะต้องแจ้งเพิ่มเติมว่าที่เราพูดไปตะกี้เนี่ยเป็นกำไรหลัก นะคะ แต่ว่ามันจะมีรายการพิเศษอยู่ 2 รายการ รายการแรกก็คือตัว อัตราแลกเปลี่ยนนะคะ เป็นขาดทุน เพราะว่าในฝั่งของแมคโครเนี่ยมี การนำเข้าอาหารจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสมมติว่าแซลมอนหรือว่าเนยอะไรต่างๆนะคะ
ครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็ต้องทำ forward สำหรับตัวลูกเจ้าหนี้การค้า
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นพอเงินบาทแข็งแรงๆเนี่ยเขาก็มีการขาดทุนส่วนนี้ แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยรายการพิเศษก็คือการควบรวม ของ ตัวแมคโครแล้วก็ตัว Lotus ถ้าจำกันได้แต่เดิมเนี่ย Lotus เป็นลูก
ครับ
นะคะ การควบรวมก็คือเอา Lotus ขึ้นมา รวมกับแม่ก็คือเป็นบริษัทเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็น่าจะบริหารจัดการได้ง่ายขึ้น การทำ KPI อะไรทำเป้าอะไรไม่ใช่ว่าฉันคุยกับเธอ ตอนนี้เรา
อืม
เป็นบริษัทเดียวกัน
คือมันจะมี synergy พูดง่ายๆถูกไหมครับพี่หนิง
ใช่ค่ะ บริษัทคาดว่า Synergy ตรงนี้เนี่ย 5,000 ล้านนะคะภายใน 2 ปี เราคิดว่าเรายังไม่ใส่ประเมินในประมาณการ เพราะว่าอยากจะประเมินรอดูก่อน แล้วก็คิดว่า ถ้า 5,000 ล้านเนี่ยอาจจะยาก เพราะว่าแต่เดิมก็เป็นบริษัท ลูก ตอนนี้แค่
แม่ลูกกันอยู่แล้ว
ใช่ มันก็คุยกันได้อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะคะ มัน 5,000 ล้านบนกำไรปีละประมาณหมื่นล้านเนี่ย ถึงแม้จะตัดแบ่ง 2 ปีก็อาจจะเป็นไปได้ยากอยู่นะคะ เราก็ไม่ได้ใส่ในประมาณการ ปัจจุบันเทรดที่ 3.8 เท่าPE 25 นะคะ สูงกว่าเพื่อนทั้งหมด เช่น BJC ซึ่งถ้าเราไปดู Consensus เนี่ย จะอยู่ที่ 20 เท่า 25 นะคะ PE แล้วก็ CPALL อยู่ที่ 22 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แนะนำถือราคาเป้าหมาย 33 เท่า ก็คือเป็นหุ้นดีละค่ะ แต่ว่า PE ก็สูงไปนิดนึง เกินกว่าที่จะแนะนำซื้อค่ะ
คุยง่ายๆก็คือตอนนี้นะครับราคาหุ้นมันก็ขึ้นมาเล่นอยู่กับงบ Q3
ใช่ค่ะ
ที่ดีไปแล้วถูกไหมฮะพี่หนิงกำลังจะบอกภาพอย่างนั้นนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
PE อะไรต่างๆเนี่ยก็วิ่งขึ้นมาแบบสูงพอสมควรเมื่อเทียบกับ forecast กำไรปีหน้าซะด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ก็คือ PE ตอนนี้ 30.8 เท่าขณะที่กลุ่มอยู่ 20-25 เท่า
ใช่ค่ะ
ก็เลย recommend นะครับ CP Axtra เนี่ยเป็นเพียงแค่ถือ
ใช่ค่ะ
เป้าหมาย 33 นะครับพี่หนิง
ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ CP Axtra เอาไว้ประมาณนี้ก่อน
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับขอบคุณครับพี่หนิงครับ